มาถึงช่วงที่ 2 ของรายการข่าวชาวบ้านข่าวค่ำยามแลงครับกับลุงธีบุญมาดีเป็นจังได้ได้หยังกินแลงมื้อนี้ถามคือเก่านั่นล่ะได้หยังกินแลงได้หยังกินแลงสดสอนงอซ่อนเอ็นนะครับผู้ใดเดินทางเมือบ้านในช่วงนี้ก็นะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพเด้อพี่น้องเด้อคอยเป็นคอยไปอย่าสิไปใจฮ้อนนะครับเดินทางแบบใจเย็นๆนะครับอย่าสิหัวฮ้อนนะครับเดี๋ยวมันสิบ่ได้เที่ยวสงกรานต์บอกง่ายๆร่วมพี่ร่วมน้องเนาะพี่น้องเนาะนะครับเกิดเรื่องเกิดเล่าก็บ่คือละแม่นบ่อันนี้สำหรับคนที่ทำงานอิสระนะครับเป็นนายเจ้าของเมือบ้านก่อนส่วนผู้ที่ทำงานเป็นพนักงานต่างๆนะครับต้องพุละวันหยุดก็เริ่มพุละวันที่ 11พุละเนาะพี่น้องเนาะนะ11แลงเดินทางนะครับก็ บ่เป็นหยังครับรออีกมื้อสองมื้อใจเย็นๆนะตอนนี้ก็เตรียมซื้อผลิตภัณฑ์ไปฝากไทบ้านผู้ใดอยู่ในเขตพื้นที่ลุงธีก็ฟ้าวมาซื้อ <laughs> ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำสาหร่ายแดงทริปเปิลดีโกลนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคปซูลมาโนวิทผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ BI Star หรือจะเป็นเลอฟ้าสำหรับคุณสุภาพสตรีนะครับวีวันเฮิร์บแคปซูลกาแฟบีสตรองยาสีฟันไอตาแซน2สูตรสูตรดั้งเดิมเปลือกมังคุดและกากรีนที่สีเขียว สบู่เหยื่อไผ่ชิงหลิง2สูตรคือการสูตรล้างหน้ากับสูตรอาบน้ำนะครับ สมุนไพรร่มบุญท่าทุนวดสูตรดมหอมชื่นใจพกติดตัวไว้อุ่นใจแน่นอนเดินทางไกลๆอากาศร้อนๆแบบนี้ครับ รับรองได้ประโยชน์นะครับหรืออยากสิได้สามสีพี่น้องขวัญใจเกษตรกรช่วงลงไฮ่ลงนาลงห้วยลงสวนครับ ต้นเดือนแบบนี้มีเงินอยู่ซื้อไปไว้ก่อนนะครับแล้วสงกรานต์เพื่อเที่ยวงานเงินเบิดแล้วก็ยังได้ของเอาไว้ใส่อยู่เด้นะครับ <laughs> บ่แม่นรอหลังสงกรานต์ที่คอยซื้อว้ายเที่ยวเงินเบิดแล้วรอต้องรอไปอีกบางเทื่อของขาดของเกินว้ายบ่ได้ใส่ของอีกต่างหากพี่น้องครับนะฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ 0894223471 โทรมาครับ 0894223471 0803249222 และ 085 ครับ 6471234 085 647 1234 อยากซื้ออยากใส่อยากได้โทรมาครับโทรมาแล้วอย่าลืมบอกว่าอยู่เขตอำเภอใดจังหวัดใดครับจากนั้นว่างสายรอรับสายโทรกลับจากทางทีมงานบริการจัดส่งให้ฮอดหัวกระไดเฮือนนะครับ ไปเบิ่งข่าวนี้พี่น้องครับตำรวจบก.ปคม.รวบเฒ่าวัย83 ปีตันหากลับพี่น้องครับชำเราหลานสาวเจ้าของอายุ83แล้วนะครับเจ้าเฮ็ดจังได้คือจังมีกำลังบังซ่าหลายปานนั้นนะครับนี่กาบก.ปคม.ครับรวบเฒ่าวัย83 ปีตันหากลับชำเราหลานสาวก่อเหตุหลายเทื่ออย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี67ฮอดปี68กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือว่า CIB ครับนะโดยกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์บก.ปคม.จับกลุ่มโตนายสมสุขอายุ83 ปีตามหมายจับศาลจังหวัดพัทลุงที่จอจาน 140/2568 ลงวันที่3 เมษายน 2568 ฐานความผิดซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเรา ผู้อื่นโดยขู่เข็นด้วยประการใดๆโดยผู้นั้นอยู่ในภาวะที่บ่สามารถขัดขืนได้โดยกระทำแก่ผู้สืบสันดานนะครับและก็กระทำชำเราเด็กอายุบ่เกิน15ปีซึ่งบ่แม่นภริยาตนนะครับโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือบ่ก็ตามกระทำโดยใช้อาวุธโดยกระทำแก่ผู้สืบสันดานกระทำอนาจารเด็กอายุยังบ่เกิน15ปีโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือบ่ก็ตามโดยกระทำด้วยการขู่เข็นและประการใดๆโดยใช้อาวุธ โดยเป็นการกระทำแก่ผู้สืบสันดานเอามาวนไปวนมาอย่างสั่น <laughs> ข้อหาก็ได้นะครับสืบเนื่องมาจากผู้แจ้งได้ ดูเบิ่งคลิปจากเด็กและก็ทราบจากเด็กซึ่งก็เป็นหลานผู้ถูกล่วงละเมิดทางเพศจากนายสมสุขนี่ละนะครับซึ่งก็เป็นตาแท้ๆของเด็กว่าผู้ต้องหาได้กระทำชำเราเด็กเกิดเหตุหลายเทื่อนะแต่อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี67ฮอดปี68นะสถานที่ก่อเหตุก็คือบ้านพักของผู้ต้องหา ทุกเทื่อพนักงานสอบสวนสภ.ป่าพยอมจึงได้ทำการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินการออกหมายจับต่อศาลจังหวัดพัทลุงต่อมาเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมก็ได้รับทราบนะครับการออกหมายจับจึงทำการสืบสวนติดตามโจรว่าทราบว่าขณะนี้ผู้ต้องหาตามหมายจับได้พักอาศัยอยู่อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงจึงได้นำกำลังไปตรวจสอบและพบตัวผู้ต้องหาซึ่งทำการจับกุมและแจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบและนำตัวผู้ถูกจับส่งพนักงานสืบสวนนะครับสอบสวนสภ.ป่าพยอมนะครับเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับก็อายุหลายแล้วเนาะถ้าเป็นเรื่องจริงก็โอ้ยเนาะให้ลูกให้หลานมันเคารพนับถือนะครับให้มันกราบมันไหว้รดน้ำดำหัวก็สิบ่ดีกว่าบ่อีพ่อเอ้ยจังไดมาคิดแนวหมู่นี้เนาะนะครับนะเบิดเวลาแล้วล่ะผ่านมาหลายแล้วเห็นว่าก็ได้ <laughs> แม่นว่า ไปอีกจักข่าวหนึ่งพี่น้องครับ ของขวัญวันสงกรานต์คนไทยเข้าอุทยานฟรีนะครับมื้อวันที่14เมษายนอ้าวอยู่ไสน้อมาเว้าเป็นตะไปเถอะน้อบาทที่เนี่ย <laughs> เอามาเบิ่งครับข่าวนี้พี่น้องครับ สงกรานต์นี่กรมอุทยานขอมอบของขวัญสุดพิเศษเนื่องในวันครอบครัวให้กับคนไทยเข้าอุทยานฟรีวันที่14เมษายน 2568นะครับเพจสำนักอุทยานแห่งชาตินะครับได้โพสต์ข้อความระบุว่ากรมอุทยานขอมอบของขวัญ สุดพิเศษเนื่องในวันครอบครัวฟรีค่าบริการผ่านเข้าอุทยานแห่งชาติและวนอุทยานทั่วประเทศพนะสำหรับบุคคลชาวไทยและยานพาหนะในวันที่14เมษายนที่สิฮอดนี้นะครับผู้ใดไปเที่ยวอย่าลืมนะครับเบิ่งกันให้ดีเด้อเรื่องขยะอย่าเอาขยะไปถิ่มใส่อุทยานเด้อนะครับมีรถไปก็เก็บกลับออกมาถิ่มข้างนอกนะครับสอนลูกสอนหลานนะให้ติดนิสัยนะว่าไปใส่มาใส่ให้รับผิดชอบโดยเฉพาะสิ่งแวดล้อมนะครับอย่าให้ได้รับผลกระทบหลายเพราะว่าทุกมื้อนี่ที่มีปัญหาก็คือ สิ่งแวดล้อมป่าไม้ต่างๆนานาถูก ได้รับผลกระทบครับเลยเหตุให้เกิดฝนบ่ตกต้องตามฤดูกาลหรือว่าตกก็ตกหลายกว่าเก่าเกิดพายุนะครับ เกิดแล้งเกิดน้ำท่วมขึ้นมานะฮะเกิดจากที่เฮาไปกระทบกับธรรมชาติเนี่ยล่ะสอนลูกสอนหลานลูกหลานก็สิได้จำเอาไว้เบิ่งแยงนะครับบ่ว่าในช่วงใดบ่ว่าต้องเฉพาะเทศกาลสงกรานต์ดอกพี่น้องครับทุกมื้อนะครับของแต่ละมื้อการใช้ชีวิตนั่นแหละนะครับ ไปอีกจักข่าวหนึ่งพี่น้องครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับตรวจสอบบุกรุกที่ดินอำเภอจะนะเกือบ800ไร่ นะเกี่ยวกับที่ดินพี่น้องเอ๋ยที่จังหวัดสงขลานะครับในพื้นที่จังหวัดสงขลาครับพี่น้องครับ DSI ลงตรวจสอบพื้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาหลังมีชาวบ้านร้องเรียนถูกนายทุนบุกรุกที่ดินเกือบ800ไร่เบื้องต้นพบพิรุธหลายอย่างในการออกเอกสารสิทธิ์เพิ่นว่านะครับศูนย์ปฏิบัติการคดีพิเศษจังหวัดชายแดนภาคใต้กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI ครับร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำกำลังพิสูจน์หาหลักฐานการครอบครองและก็หลักเขตของที่ดินเกือบ800ไร่นะติดกับทะเลอ่าวไทยที่หมู่7ตำบลตลิ่งชันอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาหลังมีชาวบ้านร้องเรียนตั้งแต่ปลายปี 2567 ว่าน่าจะเป็นที่ดินบุกรุกซึ่งก็แบ่งเป็น22แปลงใหญ่ครับติดทะเลกว่า149ไร่และก็ที่ดินติดถนนทางหลวงชนบทครับกว่า630ไร่ซึ่งก่อนหน้านี้ครับ DSI ชายแดนใต้ก็ได้หาข้อมูลเบื้องต้นแล้วทราบว่าที่ดินแปลงนี้ครับมีการออกเอกสารสิทธิ์จากกรมที่ดินนะเมื่อปี 2530 โดยผู้ครอบครองเป็นคนที่มีภูมิลำเนาอยู่ที่กรุงเทพเป็นโฉนดนส3กแปลงเดียวทั้งเบิดเลยแต่มีการจัดสรรแบ่งขายและก็บ่มีการทำประโยชน์ใดๆหลายกว่า30ปีแล้วและก็ในมื้อนี้ครับ DSI ได้ทำหนังสือนะครับนำชี้แล้วก็เชิญเจ้าหน้าที่ที่ดินนะครับไปเพื่อ จะสอบถามถึงเอกสารที่มาของการออกโฉนดครับที่เป็นที่น่าสงสัยแต่เจ้าของที่ดินกะ บ่มาเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจสอบหมุดนะครับเป็นหมุดเขตบริเวณรอบๆที่ดินว่าถูกต้องตามโฉนดหรือบ่เพิ่นว่านะครับนายเจตนาเหมหมุน ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการคดีพิเศษจังหวัดชายแดนภาคใต้กรมสอบสวนคดีพิเศษได้ว่าจากการตรวจสอบหลักฐานที่ดินแปลงนี้มีพิรุธหลายอย่างนำกัน การได้มาของโฉนดที่ยังบ่ชัดเจนการเติบโตของพืชที่เพิ่งจะมาปลูกหรือกะ บ่สัมพันธ์กับการได้มาของกรรมสิทธิ์ที่ดินเพิ่นว่า รวมถึงที่ดินใกล้เคียงก็ยังเป็นที่ดินป่าไม้และก็ก่อนหน้านี้ครับเคยมีคดีแบบนี้ในพื้นที่ใกล้เคียงและก็เป็นที่บุกรุกเช่นกันกว่า200ไร่ทำให้มั่นใจจึงได้ขออนุมัติจากกรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อทำการพิสูจน์ ที่ดินแปลงนี้ครับคาดว่าจะใช้เวลาบ่โดนครับและก็กล่าวด้วยว่าจากการดำเนินงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้กว่า 70% ของคดี DSI นั้นรับมอบสอบสวนจะเป็นคดีบุกรุกป่าไม้และก็ครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคดีครับที่บ่ซับซ้อนแต่รอแต่เพียงการพิสูจน์หลักฐานเท่านั้นเพิ่นว่าเจ้าหน้าที่ทำหน้าที่เพิ่นไปเนาะพี่น้องเนาะอันใดบ่แม่นของเฮาก็จะสิไปฮุบไปเอาอะไรถึนแม่นบ่จักเพื่ออีหยังแม่นบ่ <laughs> เกิดมาบ่มีขนขี้ตะแลจักเส้นพี่น้องครับนะครับพอจะเกิดมาแล้วใหญ่มาแล้วสิเอาคูแนวมันก็บ่แม่นล่ะนะฮะ อีกข่าวหนึ่งพี่น้องครับ นี่ก็เป็นเหตุการณ์ เกี่ยวกับ ผู้ป่วยจิตเวชคลั่งทุบโต๊ะโรงพยาบาลนึกว่าแผ่นดินไหว <laughs> โอ้ยเนาะเราก็ได้เห็นว่าก็ได้เนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งครับที่จังหวัดชัยภูมิชายป่วยจิตคลุ้มคลั่งอาละวาดทุบโต๊ะอยู่ชั้นสองทางโรงพยาบาลครับทำชาวบ้านตกใจคิดว่าบ่แม่นแผ่นดินไหวอีกแล้วบ่มูสู <laughs> ต่างคนก็ต่างแล่นหนีวุ่นวายกันนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับพี่น้องครับ8 เมษายน 2568นะครับผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์คลิปเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพาผู้ป่วยออกมาอยู่นอกอาคารนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีคนไข้ที่มารอพบแพทย์อีกรวมถึงญาติคนไข้ กรูกันออกมาอยู่พื้นที่ด้านนอกอาคาร โรงพยาบาลชัยภูมิจากคลิปได้ยินว่าเกิดเหตุตึกลั่นนะครับทำให้คนแตกตื่น แต่ก็ยังบ่ได้มีการตรวจสอบเพียงแต่แล่นหนีเอาตัวรอดก่อน ผู้สื่อข่าวได้ไปที่โรงพยาบาลกะบ่พ้อว่ามีเหตุแผ่นดินไหวครับ หรือว่าอาคารร้าวสั่นแต่อย่างใดแต่พบต้นเหตุของความโกลาหลมาจากชายป่วยจิตเวชครับเกิดอาการคลุ้มคลั่งขณะมารักษาตัวอยู่บริเวณชั้น2ของอาคารสอบถามหัวหน้าชุดรักษาความปลอดภัยให้ข้อมูลว่าญาติพาผู้ป่วยจิตเวชอายุประมาณ20 ปีนี่แหละมารักษาเกิดอาการคลุ้มคลั่งทุบโต๊ะพี่น้องครับเดือกสิ่งของโจรว่าเกิดเสียงดังทำให้ผู้ป่วยและก็ญาติผู้ป่วยที่มารอพบแพทย์อยู่ชั้นหนึ่งหลายคนบ่รู้เรื่องครับต่างคนต่างแล่นหนีออกจากอาคารระหว่างนั้นก็มีคนตะโกนว่าตึกลั่นตึกลั่นไปพี่น้องตึกลั่นนะ ก็เลยเกิดความโกลาหลวุ่นวายภายหลังเจ้าหน้าที่ก็เลยได้ แล้วก็พยาบาลควบคุมตัวผู้ป่วยจิตเวชได้สงบสติอารมณ์แล้วก็ให้รอพบแพทย์ตามปกติเพิ่นว่านะครับนี่ล่ะคนเฮาเขาเจ้าเอิ้นเป็นแพนิคกันเบิดแล้วนะครับเกิดอาการวิตกกังวลหลังจากเหตุแผ่นดินไหวในครั้งนั้นนะครับกะจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยจำบ่ลืมล่ะนะครับ28วันเกิดลุงที่พอดีนะครับเกิดแผ่นดินไหวพี่น้องครับ <laughs> บ่เป็นธรรมดานะฮะ ไปอีกจักข่าวหนึ่งพี่น้องครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวคราวนะครับ กู้ภัยโต้กระแสข่าวอาคารยุบตัวบ่เป็นความจริงนะครับ มาเบิ่งข่าวนี้พี่น้องครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ไสพี่น้องเอ๋ยนะครับ นี่ก็กู้ภัยโต้แล้ววันต่อไปเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้นาย อัญวุฒินะครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมกตัญญูนะเปิดเผยความคืบหน้าเรื่องการกู้ภัยเหตุการณ์ก่อสร้างสตง.ถล่มนี่ละว่าความคืบหน้าของโครงสร้างที่พังถล่มลงมาก็ได้มีเครื่องจักรหนักนะครับ เปิดพื้นที่ไปได้หลายนะตามคำสั่งของผู้บัญชาการเหตุการณ์โดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ควบคุมอยู่ตลอดเวลาส่วนการจัดการในมือนี้เริ่มใส่เครื่องจักรที่เป็นรถเจาะขึ้นไปอยู่ ด้านบนของโซนอีแล้วเพื่อเปิดพื้นที่ด้านบนโดยมื้อนี้จะใส่แผนตัดชิ้นส่วนโครงเหล็ก โครงสร้างใหญ่จากด้านบนภาย โดยใส่รถเครน ซอยยก แผ่นใหญ่ออกนะครับการเปิดพื้นที่ฐานล่าง ทุกโซนมีความคืบหน้านะครับไปหลายหากบ่นำน้ำหนักจากด้านบนออกด้านล่างก็จะเป็นอันตรายกับโซนที่มีการตัดเข้าไปโดยเฉพาะโซน A ที่สามารถเปิดพื้นที่เข้าไปได้หลายแล้วทั้งนี้การทำงานเมื่อเครื่องจักรหนักหยุดพักทำงานทีมกู้ภัยก็จะสลับเข้าไปค้นหาทันทีนะครับทำงานเป็นทีมบนต่อไปนายอัญวุฒิยืนยันว่าขณะนี้โครงสร้างกะบ่มีการยุบตัวแต่อย่างใดนะมีทีมวิศวกรโยธาควบคุมการปฏิบัติงานอยู่ตลอดเวลาว่าทุกทีมที่ปฏิบัติงานมีความพร้อมเป็นอย่างดีส่วนตัวทีมกู้ภัยจะเน้นเข้าปฏิบัติการภายในพื้นที่โซน B และโซน C ขอให้มั่นใจว่าทุกคนจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับโดยความระมัดระวังและให้เกิดความปลอดภัยหลายที่สุดทีมกู้ภัยได้ลงไปตรวจโพรงใหม่แต่ก็ยังบ่พบผู้สูญหายแต่มีสัญญาณของกลิ่นที่มีหลายขึ้นการเปิดพื้นที่แบบนี้คาดว่าใน2มื้อนี้จะทำให้เจอผู้สูญหายได้หลายขึ้นส่วนผู้เสียชีวิตจะขณะนี้ครับเพิ่มเป็น22รายแล้วนะครับนี่คือความคืบหน้าเหตุการณ์ตึกสตง.นะพี่น้องเนาะต้องคอยติดตามอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าเป็นเรื่องอยู่ในความสนใจและก็ให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนแม้กระทั่งญาติพี่น้องที่ไปล่อนะครับเบิ่งนะครับความคืบหน้านะครับสู้ๆเด้อนะครับเรื่องแบบนี้ว่าสันต่อไปไปอีกจักข่าวหนึ่งพี่น้องครับนี่กะ ตำรวจไซเบอร์จอออกหมายเรียกไฮโซเก้นะครับเข้าพบพนักงานสอบสวนมื้อนี้จังใดก็ต้องมาให้ได้นะไฮโซเก้แต่แม่นอย่าพากันเป็นข้างนอกไฮโซนี่เป็นธรรมดาบ่มันสิเป็นอีหยัง นะฮะ 9 เมษายน 2568 พลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพ่อผู้บังคับการสท.1นะครับได้เปิดเผยความคืบหน้านะกรณีนายธัญเทพหรือว่าไฮโซฮอตนะได้แอบอ้างว่า พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีให้การช่วยเหลืออดีตแฟนหนุ่มของคณะนะครับดารานักแสดงซึ่งก็ถูกนำไปอวดอ้างว่ารู้จักกับคนใหญ่คนโตนั่น ว่าจากการสอบถามคุณคณะเบื้องต้นกะบ่ได้ติดใจเรื่องการโอนเงินหรือว่าฉ้อโกงแต่ติดใจที่ได้มีการนำข้อมูลอันเป็นเท็จนะครับมาหลอกลวงผ่านทางไลน์ซึ่งเข้าข่ายการนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งการในส่วนของแชทไลน์ที่ถูกนำเอาผู้ใหญ่มาแอบอ้างนั้นหนึ่งในนั้นมีตนเองถูกแอบอ้างคือกันมีการอ้างรู้จักเว้าคุยผ่านทางแชทไลน์นะครับมีกาจะมีการดำเนินคดีส่วนนี้ครับโดยผู้บัญชาการสอท.ได้มอบอำนาจให้ดำเนินคดีแล้วเพิ่นว่าจังซั่นโดยพบว่ามีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ซึ่งมื้อนี้เตรียมออกหมายเรียกให้ผู้ต้องหาเข้ามาพบพนักงานสอบสวนแต่เบื้องต้นทราบว่าผู้ต้องหาอยู่ระหว่างการพักรักษาตัวต้องรอให้หายดีก่อนส่วนที่มีการออกหมายเรียกเบื้องต้นเนื่องจากคดีนี้ มีอัตราโทษจำคุกบ่เกิน3ปีหากบ่มาตามนัดหมายก็จะออกหมายจับต่อไป ขณะในส่วนของคดีแจ้งความดำเนินคดีกับไฮโซเก้ฐานฉ้อโกงกรณีหลอกให้จ่ายค่าของขวัญแชมเปญให้กับนายกรัฐมนตรีจำนวน 98,000 บาทนั้นอยู่ระหว่างการสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานรวมถึงการอ้างบุคคลอื่นๆต่างๆด้วยทั้งนี้ครับยังพบอีกว่ามีหมายเรียกในอีกหลายท้องที่รวมทั้งหมายศาลครับให้ติดตามตัวในฐานฉ้อโกงอีกนำนะครับโอ้ยเราจินตนาการอีหยังอยู่ <laughs> เป็นตาหน่ายเนาะคนเฮาก็ได้เนาะอยู่ดีบ่ว่าดีจินตนาการเจ้าของไปจินตนาการว่าเจ้าของเป็นในสิ่งที่เจ้าของบ่ได้เป็นนี่มีความหมายมันเป็นตาสร้างอีหลีเลยนะฮะ ไปปิดท้ายข่าวนี้ครับนะฮะข่าวต่างประเทศทรัมป์เอาจริงนะเก็บภาษีนำเข้าจีน 104% ป๊าดตัวมาปวดมาเหลือแต่เล่าก็ได้เนาะทำเนียบขาวยืนยันนะครับโดนัลด์ทรัมป์เอาจริงเรียกเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากจีน 104% นะครับโดยเริ่มมีผลบังคับใช้แล้วพร้อมกับทุกประเทศที่ถูกคืนภาษีตอบโต้นะครับ9 เมษายน 2568ครับทำเนียบขาวของสหรัฐออกมายืนยันว่าจะเรียกเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนเพิ่มเป็นอีก 50% ตามคำขู่ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับโดยคำแถลงการของทำเนียบขาวระบุว่าการเคลื่อนไหว นี่ก็เป็นการยอมรับข้อเท็จจริงที่จีนประกาศว่าจะตอบโต้สหรัฐซึ่งก็เมื่อร่วมกับภาษีที่ประกาศก่อนหน้านี้ทำให้จีนถึงเรียกเก็บภาษีตอบโต้จากสหรัฐสูงถึง 104% ครับ <laughs> โดยเริ่มมีผลบังคับใช้แล้ว เมื่อเวลาเที่ยงคืน 1 นาทีที่ผ่านมานี่เอง ตามเวลาท้องถิ่นฝั่งตะวันออกของสหรัฐ หรือประมาณ 11 นาฬิกา 1 นาทีตามเวลาในประเทศไทย นอกจากนี้ครับ ทำเนียบขาวเผยว่าขณะนี้มีเกือบ 70 ประเทศแล้วที่ติดต่อไปยังสหรัฐ เพื่อขอเจรจาลดผลกระทบจากมาตรการขึ้นภาษี ซึ่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สั่งการให้ทำการเจรจาตามข้อตกลงที่ออกแบบเฉพาะสำหรับแต่ละประเทศ เพิ่นว่า <laughs> สิได้บ่ซ้ำกัน เพิ่นว่าได้แต่ผู้ใดสิปากดีไปต่อรองนะครับ สำหรับการเจรจาของประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนเวียดนามที่ถืกขึ้นภาษี 46% ประกาศจะซื้อสินค้าจากสหรัฐนะครับ เพิ่มขึ้น เพิ่นว่าจังซั่นนะครับ แล้วก็รวมทั้งสินค้าทางการทหารและความมั่นคง พร้อมทั้งร้องขอให้สหรัฐเลื่อนการขึ้นภาษีออกไปอีก 45 วัน นอกจากนี้เวียดนามจะพิจารณาปรับเงื่อนไขในข้อตกลงการค้าทวิภาคีกับสหรัฐที่มีอยู่ในปัจจุบันด้วย อินโดนีเซียจะลดภาษีนำเข้าอิเล็กทรอนิกส์ เหล็ก และผลิตภัณฑ์เหมืองแร่ และอุปกรณ์การแพทย์ให้กับสหรัฐเหลือ 0 ถึง 5% จากเดิม 5 ถึง 10% นะครับ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอเจรจากับสหรัฐเพื่อลดผลกระทบกับการขึ้นภาษี 32% นอกจากนี้ยังมีแผนจะซื้อสินค้าประเภทก๊าซ LPG ก๊าซ LNG และก็ถั่วเหลืองจากสหรัฐด้วย โดยอินโดนีเซียจะส่งผู้แทนระดับสูงไปยังสหรัฐในสัปดาห์หน้า เกาหลีใต้ก็คือกันครับ ออกมาตรการฉุกเฉินซอยเหลืออุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศ ซึ่งก็เป็นผลจากการที่สหรัฐประกาศขึ้นภาษีนำเข้านะครับ ยานยนต์และรถบรรทุกขนาดเล็กอีก 25% โดยจะเพิ่มงบนะซอยเหลือทางการเงินในปีนี้นะครับ เป็น 15 ล้านวอนนะครับ แล้วก็จากเดิม 13 ล้านวอนนะครับ พร้อมกับลดภาษีรถยนต์อีก 3.5% จากเดิม 5% นะ เริ่มต้นตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไปนะครับ นี่ก็คือผลที่โดนัลด์ทรัมป์นะครับ ลาวประกาศขึ้นภาษีแต่ละประเทศนะครับ เงื่อนไขไผมัน เอา แล้วเฮาก็รอเบิ่งครับ สิมีผลกระทบกับชีวิตหมู่เฮาบ่ คันบ่มีก็ใช้ชีวิตอมอไอแม่ของเฮาไปนี่แหละครับ <laughs> สำหรับข่าวค่ำยามแลงลุงธีเบิดเวลาแล้ว ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานบุญมา พันดวง ที่เปิดโอกาสให้ลุงธีหาข่าวคราวมาฝากคุณพ่อคุณแม่ลุงป้าน้าอาจังซี่ทุกมื้อทุกมื้อ ผิดพลาดประการใด ขอกราบประทานอภัยนะครับ มื้อนี้ให้กินแซ่บกินนัวเด้อ กินลาบงัวขั่วไก่ ไผฝันคิวๆ ตีเลขแม่นๆ ให้ถืกหลายๆ ก็แล้วกัน โชคดี สู่คู่สู่คน สวัสดีครับ